สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่วัดพลอยสังวรนิรันดร์นะครับ นี่ครับ กับพระอาจารย์มหานะครับท่านก็ พัฒนาวัดจากสวนเรียกว่าไร่มันนะครับ เป็นไร่มันทั้งหมดนี่ครับ ปัจจุบันนี้ปลูกป่าก็ร่มรื่นนะครับ นี่คุณไตรเทพก็กำลังสัมภาษณ์พระอาจารย์อยู่ครับ
แต่ละคำนี้
พระอาจารย์มหาครับ
สถาปนิกเทคนิคจากถ้ำ
เรียน3 ประโยคนะครับ นี่คุณไตรเทพชอบมากครับ
พระมหาศักดานะครับเรามาที่นี่ คือ คุยแค่แป๊บเดียวนะครับ เหมือนนี่ พระอาจารย์อันไหนนอกเขตวัดครับอย่างที่เห็นนี้เป็นนอกเขตวัดไหม
มันมีแนวกำแพงหมดนะ มีกำแพงล้อมรอบหมดนะ
อ๋อมีกำแพงด้วย
เดี๋ยวก่อน มีกำแพงศิลาแรงหรือกำแพงปูน
ก็ก่ออิฐปูนธรรมดามันก็เข้ามานะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวก่อนพระอาจารย์ทำไม มีพระศิวลีรอบวัด ที่นี่นะครับกำแพงมีพระศิวลี ยืนรอบวัด
ก็ทำไว้อย่างนั้น
ครับผม
อืม
นี่นะครับ เจ้าของวัดตัวจริง นี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของคือทุกคน
จะไม่ใช่ที่เห่าอยู่เนี่ย
<laughs> ถูกครับ <laughs>
นี่นะครับ วัดพลอยสังวรนิรันดร์นะครับ
เนี่ยนะได้บริษัทสองรุ่นเนี่ยนะเข้ามา
เสารุ่นคอนกรีต
ช่วยวัตถุดิบ
ทั้งหมดในหินปูนทรายในวัดเนี่ยช่วยทั้งหมดเลย
ครับผม
เขาช่วยทั้งหมดเลย
ใช่
นี่นะครับ
แต่เขาไม่ให้เรามาเป็นเงินแต่ให้มาเป็นของ
ให้เป็นของครับ
คือเขามีโรงงานมีแผ่นปูนมีอะไรอ่ะนะ
ครับผมมาช่วยก็
อำนวยความสะดวกอุปกรณ์ในการก่อสร้างและเครื่องจักร
ใช่ใช่
พระทำกันพระทำตัวจริง
ใช่
พระอาจารย์ถนนที่เทกี่วันถึงเสร็จ
มันก็ไปเรื่อยๆมันบอกไม่ถูกนะ
นี่ นะครับ
ร่มรื่นครับ
โอเคเนาะเดี๋ยว
ความรู้ ขอบพระคุณมากครับครับเดี๋ยวเราจะไปดู
ทำไป
เดินไปดูพระอาจารย์รับปากผมแล้วนะครับคราวหน้า
แล้ว
ได้ยินดี
ยินดีนะครับหมาตัวนี้ชื่ออะไรพระอาจารย์
ไม่รู้
<laughs> เสียงดี
มันเห่าต้อนรับนะครับ
โอเคเดี๋ยวขอตัวก่อน
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับเดี๋ยว
ครับผม
นี่เราได้ในร้อยโทรมาขับรถให้นั่งนะครับในร้อยเดี๋ยวผมเดินไปนะ
นี่ นี่ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบริเวณวัดนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้น กับวัดแห่งนี้มากนะครับ
ร่มรื่นครับป่าไม้ นี่
นี่นะครับ แนวถนนนี่เหมือน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นแนวถนนของสถาปนิกนะครับ
นี่สถาปนิกตัวจริงครับนี่ กุฏิในป่าครับ เริ่มที่เป็นไร่มันนะครับ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ อันนี้ยังเป็นอยู่ในเขตพื้นที่วัดอยู่นะครับ เพราะว่า มันมีรั้วคอนกรีตล้อมรอบ เพื่อ รักษาความร่มรื่น ครับ แล้วที่นี่ ต้นไทรนะครับ
นี่หลวงพ่อปลูกเองนะครับ
บานมากครับ
เป็นเดิมทีเป็น ไร่มันนะครับ
ที่นี่สร้างเพื่อประโยชน์การกุศล นะครับ ก็ตกใจนิดนึงนะครับ มีความร่มรื่นภายในวัดนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ มีการลงทุนการ ก่อสร้าง ก็จะไปดู ความงดงามของพระ
นี่ครับภายในวัดก็จะมีนี่ครับ ต้นมะละกอนะครับต้นมะม่วง ป่านี้ท่านปลูกเองนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่ นี่ครับป่าไม้ร่มรื่นจากป่ามันนะครับนี่ครับเป็นสวนมันเป็นป่ามัน เรียกว่าปลูกมันนะครับของเดิม ปัจจุบันนี้ก็เป็นป่าเรียกว่าแทบจะเป็นป่าดงดิบเลยนะครับเนี่ย ร่มรื่นนะครับเป็นวัดที่เรียกว่าน่าอยู่มากนะครับ นี่ครับปลูกป่าทั้งหมดนี่ปลูกเองทั้งนั้นนะครับ เป็นสวนป่านะครับนี่ นี่ครับ13 ปี ในการพัฒนานะครับ
ไม่น่าเชื่อเป็นสถาปนิกนะครับ หลวงพ่อก็จะ เป็นจิตอาสาครับ ให้
นี่ครับวัดนี้น่าร่มรื่นนี่ครับ
ขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคในการถ่ายภาพอะไรนะครับ แล้วก็มีสระน้ำภายในวัดไว้ใช้บ่อยนะครับ เรามีรั้วกำแพงรอบวัด ก็จะมี รูปปั้นพระศิวลี พญานาค เราก็เดินลอด ตรงนี้นะครับ
สามัคคีมีอำนาจ วิวาทหมดกำลัง ชิงชังเกิดเคราะห์ หัวเราะโชคชัย อภัยโชคดีนี่ครับ นี่ครับ
ขับรถผ่านที่นี้ ไม่ได้แวะนะครับ มอง เป็นทางผ่านนะครับ
นี่ครับที่วัดก็จะร่มรื่นครับนี่ อันนี้มีสระน้ำนะครับ เนี่ยมีกำแพงล้อมรอบวัดนะครับ ครับร่มรื่นสวยงามครับหลวงพ่อท่านออกแบบ
คราวหน้า หลวงพี่มหาศักดา จะเดินทางมา ให้คำบรรยายนะครับ ตอนนี้ชม ความงดงามจากภาพถ่ายนะครับ ช่วงนี้อาทิตย์อัสดงนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ความสวยงดงามความสง่างามที่นี่จะ แตกต่างกันในช่วงกาลเวลานะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ สร้างไว้ต้อนรับผู้มาเยือนนะครับ นี่คือซุ้มประตูทางเข้านะครับ การจอดรถนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับวัดแห่งนี้ ใช้เวลาดำเนินการก่อสร้าง เริ่มสร้างปี 2550 ในนามโชคเทียบนครครับ
นี่เป็นทางเข้านะครับนี่ครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จบที่ป้ายวัดพลอยสังวรนิรันดร์นะครับตำบลป่าคายอำเภอ ทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สวัสดีครับ